เอาอันมันเอาได้แล้วเนาะ มื้อนี้แม่งห้องดังจังหน่อยค่ะ ฝนตกเศร้าไหมเพิ่นก็สิห้องอีดอีดจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดไข่ค่ะพี่น้องนี่ แต่ปื้อปื้ออยู่ค่ะ ย่างป่นค่ะรุ่นนี้หอม บื้อดอกไหม สวยๆค่ะ
อ่า
วัดเบิ่งมือสนิทค่ะพี่น้อง เฮ็ดไข่ดอกหนึ่งเลย
กูน่ะ
บื้อ
ดอกเดียวพ้นอิ่ม
เฮ็ดปวกตัวนี้ไหมเอ้าปวกพี่น้อง
ปวก
เอา
ปวกกับใครอยู่กันนะ
เออเอาโชคสองสันนะเฮา
ว่าเป็นไปได้เฮ้ย
ปวกก็มีค่ะ
มานมานมาน
สี่ดอกค่ะอยู่นี่ นาแลหรือหน้านวล ส่วนมากสิแกงค่ะ แกงสดน้ำหรือบอกกันหนึ่งจิ้มน้ำพริกค่ะพี่น้อง เห็ดเครือ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันค่ะพี่น้องหลังจากที่ไปพบกันหลายมือเนาะค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะถ้าฝนตกตอนนี้สิบ่ค่อยเข้าป่าค่ะมื้อนี้ก็ได้หยุดให้เฮาได้มาหาเลาะป่าค่ะพี่น้องมันแม่นเฮ็ดไว้หมดนี่จากกับว่าจาก
หลอบจากมือนี่เขาป้านี่หามือ
สามมือแล้วมั้งสามสี่มือแล้วค่ะบ่ได้เข้าค่ะ เข้ามากก็ต้องคือๆอยู่เนาะพาพี่พี่น้องมาหาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดค่ะ
นะ เห็นว่าแม่นหลอกเขาปลาซื้อบ่นี่
<laughs> เฮ็ดแดงก้อยไงค่ะพี่น้อง กำลังมุดขี้ดินขึ้นเลยค่ะนี่ ดูนะ วิ ออกไม่ไหมค่ะ วันนี้เนาะฮะอาจจะเป็นผู้โชคดีพี่แน่หูพี่เนาะ จะได้สิเอาได้พี่น้อง
หูเจ้าก็กี่โมงอยู่นะ โอ้น่ะ
จังหวะ จะได้หอยสิเอาได้โอ้
เนี่ย ให้หาเห็ด
โอ้ได้แล้วค่ะ <laughs> เอาเอาอันมันเอาได้แล้วเนาะ มื้อนี้แม่งห้องดังจังหน่อยค่ะ ฝนตกเศร้าไหมเพิ่นก็สิห้องอีดอีดจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เพิ่มเสียง อย่างมโหฬารครับมันนี่
ฝนตกสองสามมือต่อกันค่ะในเฮ็ดแดงกำลังงามๆเนาะ รู้สึกว่ากำลังเริ่มขึ้นค่ะพี่น้อง ตั้งเป็นจี กำลังเป็นจีขึ้นเลยค่ะนี่ อ่ะไปไปลุ้นน้ำกันต่อค่ะพี่น้องตอนนี้จะได้เฮ็ดบอมัน ละโงกเหลืองจุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มเดียวอีหลีแต่ว่างามงามค่ะพี่น้อง บ่มีเพื่อนมีฝูงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกับพ่อ โอ้ดอกเดียว เป็นพิเศษ
ดอกน้อยๆ พริกขี้ต้ม นี่ก็แป้งดอกง่าย
สองดอก
ๆแป้งลูกเห็ดแม่ขาว มันพงหยา เถาว่า โอ้ดอกนี้เถาแล้วค่ะ เหลือดอกเดียว
เห็ดใครเห็ดใคร เขียวเหนียวๆเลยหลังเขียว
เห็ดไข่ค่ะพี่น้องนี่ แต่ปื้อปื้ออยู่ค่ะ ย่างป่นค่ะรุ่นนี้หอม เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง มาหมาเห็ดไข่ได้บ้าง บื้อดอกไหม สวยๆค่ะ สองดอกป่นอิ่มค่ะ
ทำอะไร
เห็ดอะไรค่ะพี่น้อง ฝนก็ย้อยๆมาอีกแล้ว
กำลังออกบ่ กำลังออกไหม
เออจากจากกำลังออกมาจังไหน เห็นสองดอกค่ะโอ้ยงามแห้งค่ะพี่น้อง นาแลหรือว่านานวลค่ะเนี่ย ดอกสมบูรณ์ยางแห้งค่ะ ไม่ใช่ค่ะพี่น้อง โอ้ยจุ่มกำลังสวยๆค่ะ
ขั้นหนึ่งขั้นเหลือง
เหลือง
ขั้นหลังเหลือง โอ้ของแท้เนาะ เคยเห็นบ่
โอ้ นี่ไงพี่น้องเอ้ยจุ่มไหม จุ่มกันง่ายเพราะจุ่มทำไมไม่อยู่ เฮ็ดปวกตัวนี้ไหมเอ้าปวกพี่น้อง
บวก
เอา
บวกกับใครเยอะกันนะ
เออเอาโชคสองสันนะเขาปวกก็มีค่ะ
ว่าเป็นไปได้ โอ้หมานหมานหมาน
อาดบางมือสนิทค่ะพี่น้อง
เถอะ
เฮ็ดไข่ดอกนี้ไหม
กูน่ะ
มือ
ดอกเดียวพ้นอิ่ม อิ่มแบบอิ่มพิเศษ
จุ่มนี่กันใหญ่ค่ะเนาะ
เฮ็ดบวก
แถม ได้ของแถมค่ะนี่ เห็ดปวกประมาณ หาหกจุ่มค่ะ เราไปเอาเห็ดไข่กัน ที่ตุ่มค่ะฝนกันย่อยยัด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 อยู่ค่ะพี่น้อง ต้นสองสามมือละค่ะ แต่ว่าท่านบ่ได้เข้าป่ามื้อนี้ว่าส่งสีเศร้าก็เลยล่องเขาเบิ่ง แต่ยังตกคือเก่าอยู่เนาะ
ดูหักเงาเดี๋ยว
อื
เจ้าตัดดีๆนะแทงเลิกๆโอ้บ่เห็นเห็นเลย
ม มีสิดีดตาคอยบ่ล่ะ
บ่ดีดอก
<laughs> โอ้เดี๋ยวเอามีด งัดเห็ดปวกเนาะ
แทงเลิกๆแทงเลิก
อ้าโถ อันน่ะ บ่ได้ขาได้เนี่ย
ๆเลยแต่แทนตื่น
อืมพี่น้องเอ้ยหมานเนาะ คนหมานคือว่าได้ ไป ต้มป่นใส่กับเห็ดไข่ค่ะ เห็ดปวกโอ้บ่ได้
อืม
หมดแล้วบ่ หมดแล้วค่ะเดี๋ยวนานสิออกอีกมาหลัง นี่พี่น้อง เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกค่ะพี่น้องขาอวบอวบ อันอัน
โอ้ให้ดินกระมานหันให้ดินก็ได้ฮะ
โอ้น่ะ ตามด้วยนาเลค่ะพี่น้อง นาเลนี่ดอกแข็งแข็งค่ะ ดอกกีบหนาค่ะ
ดอกรุ่นนี้เนาะกินแสบเนี่ยดูมันม้วนเนี่ยโอ้แกง
อืม อร่อย โอ้ เห็ดนาเลค่ะพี่น้อง ที่ใส่เนี่ยนะเขาจะไปเหยียบกันเลย นี่ โอ้ ถ้าเป็นสีหนาๆสิค่ะ ที่อัน เพิ่นสีดอกหนาค่ะพี่น้อง สีคือเห็ดพวก เห็ดนาเลหลังเขียวค่ะ ดอกเล่าสีหนา สีอร่อยค่ะพันธุ์นี่สีบ่คือพันธุ์กีบบางค่ะพี่น้อง นะ สวยค่ะ
แข็ง
เห็น แวบๆค่ะพี่น้องคนน่ะ
อืม
เป็นลูกมีเต่ามีไฟ
อ๋อ
มันจะเป็นเห็ดเห็ดดินค่ะต่อไป รอบต่อไปเป็นเห็ดเครื่องเนาะท่านนี้เขาเอิ่น จ้าอีสานวันเฮากับเห็ดดิน ทางคนเมืองเขาจะเอิ่นเห็ดเครื่องค่ะ นะมันนี้สวยๆ อืมจะลังจูมค่ะนี่ นาเลค่ะ อ๋อ กำลังออกใหม่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าคือเถาหลาย <laughs> น่าจะออกเรื่อยๆค่ะม้วนออกก่อนเพิ่นกระเถาเนาะ
ชุดแรกชุดแรก
อืม สุดท้ายปกติทุกปีค่ะจะเป็นเห็ดเห็ดดินค่ะปิดท้ายฤดูฝนเนาะ แล้วก็จะออกอีกเทื่อช่วงเห็ดน้ำหมอกค่ะ ซี่ดอกค่ะอยู่นี่ นาเลหรือหน้านวล ส่วนมากสิแกงค่ะ แกงสดน้ำหรือบอกกันหนึ่งจิ้มน้ำพริกค่ะพี่น้อง เห็ดเครื่อง นาเลคิ้วค่ะ ดอกหนาเป็นตะกรอบดีค่ะค่ะพี่น้อง เห็ดถือฝนค่ะพี่น้องขาเน่า งอมแมม เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง หรือว่าเห็ดดานเนาะค่ะ เห็ดดานเนาะคนคนก็เอิ่นเห็ดลมค่ะ มีหลายภาษา ติดหน่อยนึง กำลังดันขี้ดินขึ้นแล้วค่ะ ที่เห็ดไข่ อุ้ยอันนี้เน่าแล้วค่ะพี่น้องอันนี้เห็ดไข่นี่เอาไว้ได้แล้วค่ะ
เห็ดไข่เหลือง
ได้จีมันนี่ เป็นน้ำดินค่ะดินเพิ่นเหลืองเพิ่นก็เลยดอกสีเหลืองค่ะ
หยังจ้องมองหยัง
เฮ็ดกันนะเด้
น่าแล้ว
อือ อะไรก็กำลังสวยๆค่ะพี่น้อง นี่ แปดสาม ไปเบิ่งของไงค่ะบาทนี่ ของไงแอบอยู่หลังต้นไม้พี่น้อง เอ้ย
เอิ้นเห็นหยัง
เห็ดตะไคร้
บ่แม่นเห็ดเช้านิดบ่
อ๋องานเหรอเนาะ ไปเห็นกับเห็ดข่อยซะแล้ว โอ้ยนะ ถือฝนค่ะพี่น้องดอกเพิ่นบ่แก่ได้ค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นถือฝนนะอืมอุต่ำกำลังแสบค่ะนี่
ดอกงามเลยอุ้ยดอกเดียวปนอิ่มสองเฮียน
เห็นไหมตา มันเห็ดไข่ค่ะมื้อนี้
สุดยอด
เห็ดส่วนใหญ่เลยจ้ะ สวยๆค่ะพี่น้อง
สิเฮ็ดเมนูพิเศษสู่กิน
อันยังอ่ะ
ป่นเห็ดไข่ใส่ปลาแห้ง เคยกินได้เทียบ่ ละซื้อปลาแห้งมาแล้วเดี๋ยวเขาจะป่นให้กิน
แดงน้ำมาค่ะ อะไรกำลังจุ่มค่ะ โอ้ยนาเลยรุ่นนี้กำลังงามๆค่ะพี่น้อง ของสั่นค่ะ พอท่านได้ออกเป็นหมู่ค่ะอยู่บองละดอกสองดอก เกือบเท่านี่จากค่ะพี่น้อง สองดอกค่ะ อันนี้นาเลนาไล่ค่ะ ดอกสีแข็งค่ะ กำลังขึ้นไม้สวยๆค่ะ นาเลค่ะพี่น้อง โอ้ยได้สำนีของพี่น้อง กำลังสวยๆค่ะรุ่นนี้ เด็กมอมแมมขนาดนี้
เนี่ยจีเขา
กำลังขึ้น <laughs> มีลูกหน่อยค่ะ
เฮ็ดเกิดข้างทาง
อืม
ก็เจ้าบอกว่านำทางนั่นเนาะ
เห็ด เห็ดอาบน้ำฝนกับขี้ตุ่ม
มันตกใส่
อันน้อยก็มีอันเฒ่าก็มีค่ะ จัก
มีแค่จีทำเนี่ยมันยังแซ่บ
จักกำลังออกหรือว่าจักกำลังไหว <laughs> บ่ได้เข้าป่าหลายมือค่ะพี่น้องสองสามมือ อ๋อมันต้น โอ้ยสนิทแล้วนะ สวยงามค่ะสีก็งามพอสี
ลังเสียบเลยกัน
อืม
แกง โอ้อลังการแฮงอะเห็ดไข่ ดอกนี่ สุดยอด มันไปยังมา
งูขาว ลักออกพี่น้องเหลือทำไมลักออกแล้วเนาะ ออกหลังมูค่ะ เหลือดอกหนึ่งโอ้ งูขาวค่ะ
ใจเห็ดจ้ะปาด คือคือคือ
เห็ดแดงค่ะพี่น้อง จุ่มยางสวยงามของไงนี่สีอยู่เนาะ สีแดงครึ่งค่ะ ตาเห็นอยู่สองจุ่มค่ะเพิ่มจุ่มนึง แดงสวยค่ะ
หนึ่ง
เห็ดเห่าค่ะพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะว่าถือว่าอัน บ่ได้เนาะ <laughs> เห็ด จักสิออกไม่หรือจักสิไหวค่ะตอนนี้ก็บ่เข้าใจเขาคือกันค่ะจะได้กันรุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ไปน้ำเด้อค่ะคลิปนี้ก็ ทำนี้ก็น่าค่ะเดี๋ยวซันนี่สิเขาเมียบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สาวนิดบาโลดกับสิขอลาพี่และน้องไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ